อัลฟามาเก็บไข่ไก่ครับอ่ะเข้าไป
เดินลงไปเลยครับ
แม่ถ่ายคลิปให้อ่านเดินลงไปเลย
ไก่มันไม่กัดใช่ไหมอ่ะ
ไม่กัดหรือไม่กัดเข้าไปสิเข้าไปเก็บไข่ ฟ้าวันนี้ฟ้าจะเก็บไข่กลับบ้าน ฟ้าจะเก็บไข่ไก่กลับบ้าน อัลฟามาเก็บเองเลยนะแล้วอัลฟาก็จะเอาไปกินใช่ไหมไปต้มกินเดี๋ยวแม่ต้มมากินให้ต้มกินให้ ต้องมาเก็บ ไข่ไก่ไปสิลูกไปกับพี่เขาน่ะ
ไก่เขาไม่กัด ไก่
พี่เบ๊บเห็นนี่พี่เบ๊บกรีดการ์ดนะ อ่ะ
เก็บได้ทุกช่องเลยครับ หนูเลือกเอาเลย
เก็บเลยลูกหยิบเองเลย หยิบได้ทุกช่องเลยค่ะ อ่ะหยิบสิหยิบเลยหยิบเข้าไปหยิบอ่ะหยิบสิหยิบใส่ อ่ะหยิบสิ
แต่เอาช่องที่มันยังไม่อยู่
อ๋อไม่เป็นไรมันอยู่ก็ไม่เป็นไร
ก็มัน
เอามันไม่กัดเอาไปเอาเข้าไปสิเร็วๆ อ่ะหยิบใส่ เอาใส่
เดี๋ยวพี่ถือให้หนูหยิบเลย
อ่ะพี่ถือให้อ่ะหนูหยิบอ่ะหนูหยิบ
หนูเลือกเลยครับ
อ่ะหนูเลือกเลย <laughs> ก้มไปเอาสิกลัวอะไรอ่ะเอาไปหยิบเอา เอาตรงไหนก็ได้เอาไหนก็ได้
รอมันเข้าไปก่อน มันให้มันก็กินใช่ไหมอ่ะ
อ่ะได้10 ฟองเร็วๆอ่ะหยิบมาอีกหยิบตรงไหนก็ได้